สวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนไคแหน่ครับผมมื้อนี้นะครับมากับทีมงานหนูยานนะครับผม
ครับ
<laughs> ทีมงานหนูยานนะครับมากับ น้องบีนะครับผมนี่
สวัสดีครับ
น้องบีนะครับผมน้องรุดนะครับผมโอ้ปีนี้ไหนตาดีบัวโชว์ความรอนะน้องเบิร์ดนะครับผม ครับผมเนี่ยสร้างทีมนะครับผม
ผมสวัสดีครับ
ครับผมนี่ครับพี่นาพี่ตานะครับมื้อนี้เขามาหาหนูอ่ามาเมืองนะครับว่าเขาจะไปหาจะหมานบ่หนูจะย่านแท้บ่เอาตามมาเลยพี่น้องครับผม
อ่าลุย
ตอนนี้ไปแล้วนะครับผมนี่ อ่าน้องเบิร์ดไปทางหนึ่งนะครับผมน้องรุดไปทางหนึ่งนะครับผม สร้างทีม กับน้องบีไปอีกทางหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะตามน้องบีไปนะครับ ว่าจะไปใส่จังไดนะหมองที่ใส่นะครับจะหมานบ่ตามพี่น้องครับผม
ผมใส่แต่โดนด้วยบุ นี่บนติ่มเสียเลย
มาเลยครับตอนนี้เจอไม้แล้วครับพี่น้องครับผม นี่นะครับ น้องบีจะไม้ไป
เดี๋ยวนะครับ
เจอแล้วนะครับผมเดี๋ยวมึงไม้
ไม้หอด ไม้เก้าบนหมด
อ่า นี่ครับ ปีนี้ใส่นะครับจะเป็นของเป็นแปลนนะพี่น้องเด้อ นี่ครับของเป็นแปลน ของเป็นแปลนบ่วงให้ไปตามอ่าข้อหนูแลนนะครับ นี่ครับ คนหาอยู่หากินนะครับเพื่อนอาจจะรู้นะครับผมอันนี้ครับผมเอาหนึ่งไม้ไปแล้ว เขาใส่แล้วเขาจะต้องทำเครื่องหมายไว้นะครับ นี่ครับมีแม็กนะครับเราก็หนีบกระดาษไว้ เพื่อมายามย่ำคืน
แม่น
จะได้รู้มองน้องบีเนาะ
แม่นครับ
ครับ ดูนะครับว่า จะหมานบ่
รักเบื่อมันก็อยู่อยู่
เจอแล้วพี่น้อง น้องบีนะครับกำลังใส่นะครับผม สถานที่ใส่ก็ คล้องแหละครับผมใส่ลัดหนาและหลังไปนี่แหละครับ มันเที่ยวไปเที่ยวมานะครับบนเที่ยวทางหนึ่งก็ต้องเที่ยวทางหนึ่งทางเป็นแปลนนะครับ ครับ กำลังใส่ ครับหมายสองไปแล้วนะครับใส่แล้วก็ต้องหนีบกับไว้นะครับ อ่าเป็นสัญลักษณ์ เพื่อเวลามายามจะได้บ่หลง ครับ ร่องรอยนี่หูเป็นแปลนนี่น้องบี เป็นไส้บ่นี่
แม่นครับเป็นใส่ครับแต่ว่าเขาบ่ได้ใส่ปากหูครับ
นี่นะครับผม ร่องรอยนะครับผมนี่คือมันห้องมันเที่ยวนะครับพี่น้องเด้อ มีของมันเที่ยวแปลนนะครับ ครับ
มันแม่นหนูบ่
ของเที่ยวนะครับผมแปลน นะครับ หาอยู่หากินนะครับอาจจะได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับหมานบ่หมานนะครับแต่ว่าอ่าเขาก็ต้องใส่นะครับหาใส่แบบนี้นะครับหาใส่วิธีอยู่หาอยู่หากินนะครับของแปลนๆ น้องบีกำลังเลือกทำเลนะครับเลือกสมรภูมิสมรภูมิรบนะครับ ครับ ครับ
อยากจะมาถือข้อมัน
สามหลังไปแล้วพี่น้อง ครับ
ใส่ดูครับใส่จุ่มๆมันหลด
ใส่จุ่มๆนะครับวนไปวนมานี่เนาะ
ไม่ใช่
ถ้าจะเจอหนูขั้วติดตัวหนึ่งติดอีกติดแล้วก็ตัวหนึ่งมาติดนะครับ ยามมื้อแลงก็มาหาอยู่หากินกับน้องบีนะครับทีมงาน หาอยู่หากินหมาน นะครับ หาพ่อบ่ได้ซื้อครับ ได้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปปิ้งไปทอดไปผัด ไปคั่วนะครับ เฮ้ยแซ่บเท่เด้ครับคั่วหนูเนาะ แต่ว่าส่วนมากผมก็กินแตะปิ้งนะครับแซ่บดี
กินยังเสียครับ
ปิ้งเนาะปิ้งมันๆครับ ครับนี่จากหลังน้องบีบ่วงเขามือนี่
ประมาณสามสิบกว่าหลังนี่ครับ
สามสิบก็หลังนะครับผมดูซิว่าจะหมานบ่ เอาตามไปพี่น้อง ทางทีมของเขานะครับผมกำลังกลมๆเงยๆอยู่นะครับ เนี่ยหมานเพิ่นว่าหมานนะครับผู้นี่ นะครับ
งานหมู
<laughs> เนี่ย หามองนะครับมองใส่นะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไว้ไว้บัดนี้
เนี่ยไม้ไว้นะครับ
ไม้ไว้ก็ยังเสียอยู่ <laughs> ลืม
<laughs> ลืมนะครับ หมานว่าหมานนะครับ นี่ลูกเขยของ อ่าเนียงตะไลแสนนะครับนี่ นี่ครับ มีอ่าบ่วงยะหลังครับพวกนี้
สี่สิบครับ
สี่สิบโอ้ ตะกำวานะครับหมานว่าหมานว่าตะมันหากินหมานโหลดว่าสันว่า
มาแต่ดูไป
ว่าตะดูว่าตะมันหมานโหลดนะครับ ขันนอนอย่างเงี้ยนี่จังไดกับว่าหมานนะครับ ครับ มีเทคนิค มีเทคนิคในวิธีการหาบ่ครับ ว่าหมองใดมันสิหมานหมองใดสิถึก
จะสังเกตเมืองทางมันเที่ยวมันแล่นนะครับ
ของเป็นแปลน
แม่นครับ
อ๋อนี่ครับพี่น้อง
แบบเนี้ยหกเนี้ยก็ไปกันไปรวด
ใส่เลยนะครับเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าหนูมันจะไปเที่ยวทางไหนเนี่ย
แม่นครับ
นะครับผมหนูมีหลายตัว ใส่เลยนะครับใส่แล้วก็ปั๊บนะครับหนีบไว้ ครับ ยึดถือเอาความหมานนะครับ เหมือนตะกำก็ได้นะครับ พี่น้อง ว่าตะดูหมานโหลดว่าตะมันหากินหมานโหลด นะครับ มือนี้ว่าได้มืออื่นก็สิได้นะครับเพราะ บ่ได้ซื้อ ได้หานะครับ หาอยู่หากิน
เป็นฝุ่นต้น
หูบ่ครับ
เป็นฝุ่น
นี่ความรู้ไม่อีกแล้วพี่น้อง อันนี้นะครับ เพิ่นว่าขี่จูนฟุ้นมันว่า สร้างทิมว่าขี่จูนฟุ้น
ไม่
พี่น้อง
ได้นี่
นี่ไม่ไม่เล่นบ่
มันตั้งแต่แหงอยู่
เนี่ยนะครับเรามาเรามาลุ้นกันนะครับ อาลวดนี่มันอยู่ปะ
บ่บ่บ่
บ่อยู่มันบ่
ขาดอย่างเดียวนี่
ขาดอย่างเดียว แต่ว่าใส่ไปสักก่อน
แม่น
อาจจะฟุกนะครับ
ของสร้างเบิดมันอยู่อยู่ เลือด
ลวดสองเซน
แม่นเป็นเลือดเลือดเบรกสลิงไง
อ๋อลวดสลิง อันนี้ลวดเบอร์ใดครับนี่
เลือดเบอร์สิบสามครับ
ตัวนี้ลวดเบอร์สิบสามพี่น้อง เทคนิคและวิธีการก็จะคล้ายๆกัน นะครับ ครับ ก็ยองไปนะครับ นี่ครับทีมงานหนูย่านพี่น้อง ย่านแท้ว่าย่านแท้มือแรงรู้กัน
เรื่องรู้กัน
<laughs> กับมือเศร้าเนาะ ครับตอนนี้เอามาน้องรุดนะครับ น้องรุดกำลังหาคือกันนะครับผม พอมองไปมองดีไหม บ่ดี <laughs> นะครับ เป็นอาหมานมั้งนี่หมานหมานหมานนะครับทีมงานหนูย่านหนูย่านแท้บ่ ต้องลองมึงนะครับพี่น้อง เย็นนี้รู้กัน น้องรุดนะครับว่าสุดยอดแล้วบาทเนี่ยมองมักคักๆแล้วครับนี่ อุ้ยของ แปลนขนาดครับ มามึงครับมามึงมองใส่เด้อพี่น้อง นี่ครับ แลนอยู่ใหม่ๆเล่นมาเนี่ยน้องรุด
เดี๋ยวน้ำขึ้นครับ
เนี่ยอุ้ยแปลนไปยังครับพี่น้อง ดักไว้นี่ละ ครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วทำเครื่องหมาย หนีบครับทุกคนจะมีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์จะขึ้นอย่างน้องรุด
ถุงพลาสติกครับ
กับ อ๋อนี่ใส่น้องรุดอ่าใส่ถุงพลาสติกมัดไว้นะครับ เนาะเป็นใส่ลักของของต้องบีใส่กระดาษนะครับใส่แม็กหนีบสร้างทีมก็ใส่กระดาษแล้วก็แม็กหนีบนะครับทางคนอุปกรณ์ของแต่ละคนจะ แตกต่างกันออกไปแต่เพื่อจุดประสงค์เดียวกันนะครับเพื่อว่าบ่ให้หลงนะครับบ่ให้หลงบ่วงกับของมาเมืองบ่วงอันนี้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ แปน เฮ้ยของ นะครับ มึงของเที่ยวพี่น้อง ครับอันนี้บ่วง บ่วงหมานมาหมานมาลุ้นกันมาแรงครับผม เฮ้ยนี่นะผมว่าหมานแท้ๆของนี่นะครับ จะหกรู้สึกจะหกนะครับ นี่นะครับมองงูอยู่ ไปแล้วนะครับน้องรุดใส่แล้วเลือกมองนะครับ นี่ มันนี่เป็นขวยหากินนะครับพี่น้อง นี่เนาะหากินเนาะน้องรุดบ่เนี่ย
แม่นครับ
ขุดหอยขุดปู ของเที่ยวพี่น้อง จะมีของเที่ยวแลนด์เนี่ยเป็นแปลนนะครับผม ทำเสร็จก็ ใส่เครื่องหมาย นี่ถุงพลาสติกนะครับผมอาจจะไม่ได้หลงกันเนาะ วิธีการใส่ก็จะคล้ายๆกันนะพี่น้องหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮา นะครับวัยรุ่นยุคใหม่เด้น้องรุดเลย ทีมงานมานะผมเนี่ย ก็เป็นวัยรุ่นครับว่าวัยรุ่นก็ อ่าสวนะครับ สวไปเลยนะครับ เอาได้ติดตามพี่น้องว่าจะหมานประมาณมือแรงนะครับเจอกัน นี่เซียนเซียนเบิร์ดนะครับผมเนี่ย เซียนเบิร์ดได้มองแล้วพี่น้อง ในคลองเที่ยวหลายบ่เป็นหลายบ่หนู
หลายครับ
หลายเนี่ย เสียนะครับตรงนี้เซียนนะครับเซียน ปีที่แล้วก็หนูย่านนะครับผม เซียนเบิร์ดเซียนเบิร์ด ครับ หนุ่มโสด ครับเบิร์ดครับรอรูปรอเลยครับ ครับ ใส่เสร็จแล้วทำเครื่องหมายกลับไว้เอาหันหน้ามานะ นี่ครับเออโสดนะครับหนุ่มโสดนะครับ <laughs> ทีมงานผมนี่โสดนะครับหน้าตาดีใครไม่หน้าตาดีคัดออกจากกลุ่ม <laughs> คัดหน้าตานะครับ เนี่ยพี่น้องบ่วง คลองเที่ยวนะครับ เอาหมานขึ้นอยู่กับผู้มันนะครับผม ดูมันใส่ดูใส่หลาย นะครับหมานเอง ตะกำพะวาสูตรตะกำนะครับ
ใส่หลายหลาย
ใส่หลายได้หลาย ใส่สองบ่วงกับใส่สามสิบบ่วงกับหมานสู่สามสิบบ่วงบ่ได้น้องเบิร์ดเนาะ
แม่น
นี่ นี่ครับอายุหากินแต่น้อยนะครับเนาะ วัยรุ่นยุคใหม่นะครับ รูปหล่อหากินหมาน แต่บ่ค่อยบ่หลายนะครับผมเนาะ <laughs> สมัครมิตรผมเลยครับผมบอก สวัสดีครับสวัสดีครับผมตอนน้ำมาแรงนะครับตอนค่ำหลังจากเขาใส่บ่วงไว้แล้วนะครับวันนี้เขาสิมายามนะครับผมนี่ครับมากับน้องบีนะครับผมนี่น้องบีเสียนหลุดนะครับผม สร้างทีมน้องเบิร์ดไปแล้วนะครับเฝ้านะครับอยู่ใส่คนละทางนะครับผมพยายามแล้วก่อนจะมานั่งถ่าก่อนซ้อมแห้งเอาเดี๋ยวตามไปเลยพี่น้องครับผม
ลมเย็นสวย
แม่นบ่
ครับผม
อ๋ออันนี้ว่าแม่นติ
มาเลยครับ
นี่ว่าแม่นติ
ได้ยินเสียงจูจูแล้วพี่น้อง นั่น แม่นแล้วแม่นแล้วพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยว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  เมืองแน่ไทยเมืองแน่เมืองแน่ เฮ้ยหมาแล้วพี่น้อง หมามาหนึ่งตัว อ๋อหนูเพราะจำได้จำหนึ่งเนาะ เออยังเป็นหนูหน่อยอยู่เนาะเนาะ
ทีเดียว โอ้ที่ว่านำมัน บัว เอากลับพ่อเลย อ่ามันคือเกี่ยวขอออกมา
ถึงเอวตัวน้อยหลายดิหนู ถึงเอวนะครับผมวิธีการนะครับผมนี่ครับผมน้องบีจะต้องยังน้องบีให้ยังนี่
ตัดเขียวออกครับ
ตัดแก้วออกนะครับครับมันจะกัดนะครับพี่น้อง
บีบบอกสิครับ
หนีบออกแล้วก็เอาบ่วงออกนะครับเอาครับหมานมาหนึ่งตัว เขาเสียงได้กินแบบที่คู่กัน ครับได้หนึ่งตัวมาแล้วหมานหมานหมานมาแล้ว
เรียบร้อย ตั้งแล้วหาบ่เห็นแล้วบัดนี้ ไม่เห็นว่ะ ยังใส่กูติ
เบิร์ด งานวะ อ๋อน้องเบิร์ดกับหมานมานะครับตัวหนึ่ง พี่กันนะครับแสดงว่าทีมงานของมันนี่หมานสองแล้วนะครับ แล้ว อ่าสร้างทีมได้วะ
ยังไม่ได้
โอเคครับ
เฮ็ดอิหยัง
ที่ตัด
โอเคแต่คือบ่เกี่ยวนี่ข้อบ่วงข้อใหม่ เออมันออกง่ายต้นไหม หมุนออกออกต้นไหม
ได้มาตัวหนึ่งนะครับใส่ไอ้น้องเบิร์ดเด้ได้ น้องเบิร์ดก็ได้หนึ่งตัวมาหนึ่งตัวนะครับโอ้เหลียวบ่เห็นเหลียวบ่เห็น
เห็นบ่ล่ะ
ตั้งครับเลย
ตัวใหญ่โพด
ครับผมเดี๋ยว
ตัวต้องเรียกกูไป
โอ้แน่นนะครับผม
กูว่าโอ้ย ที่เดียวกูว่ากู
นี่ครับ ได้มาหนึ่งตัวแล้ว
ตัวใหญ่โพด
กูได้อยู่บ่ไกล
ไหนน้องเบิร์ดน้องเบิร์ดน้องเบิร์ดไหนมึงนะ
กูได้อยู่บ่ไกลปุ๊บ
นี่หนึ่งตัวไปแล้วนะครับ
นี่ครับตัวหนูเห็นบ่นี่
<laughs> หนูหน่อยตัวหนึ่งครับผมอ่าได้สองตัวแล้วครับแสดงว่ามือนี้ทีมงานเขานะครับผมได้สองตัวพี่น้อง
กูได้ปุ๊บกูว่ากูสิเป็น
สองตัวนะครับ
กูได้ทางอัน
หมดไปนี่ ยังมันหมดนะ
ปล่อยก่อนเลยเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวติดตามต่อไปพี่น้องนะครับหมานอีกแล้วตัวหนึ่งครับผมพี่น้องใส่มึงนี่ เฮ้ย เออ เออ แม่ตัวนี้เข่าคอเลย
เสียดเลย
เรียบร้อยครับพี่น้อง
แข็งไป
โอ้ตัวนี้ตายคาเลยครับ โอ้ยครับ อ้าวครับหมานมาสามตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ตายคาบ่วงครับพี่น้อง มันถึงหัดถึงข้อพอดี ออกได้ปะล่ะ
ติดตะเวน มันติดตะเวนน่ะ ไปที่มือเสือ
อ่ามาแล้ว
ไปไป
น้ำบนกูมาแล้วไหม
มันบอกเสลียง
บางคนว่าของเราว่าส่วนน้องคนนี้
นั่นแสงไฟทั้งพุ่น
ของกูคือมิดอ่ะ มาหาสู้ใส่เอาหมดเราสู้บ่บอกกูนะว่าหัวแท่นี่กูใส่แล้วว่าไปซะ
ใจเป็นยังใจบ่ถึงพลาดอยู่ บ่ได้
นี่ครับเดี๋ยวตัวตัวใหญ่ตัวนี้ไหม อู้ตัวยังไงเนี่ยโชว์โชว์โชว์เนี่ยโชว์เนี่ยจับหางโชว์เนี่ย
เอาเหนียวนะ
นี่ครับ นี่ครับเบยมาแล้วครับตัวที่สามครับผมของทีมงานนะครับเอา ใส่ถุงใส่ถุงตัวนี้ไปลกขนไปเลยมันสิเนา ครับผม นี่ สุดยอด นะครับผมโอ้พอได้อยู่ได้กินอยู่ นะครับเอาเดี๋ยวติดตามต่อไปอีกครับว่าสิมานี่ไว้เมื่อไปรถทางนี้
มันเอาไปปุ่นเนี่ย
มาแล้วเอาเดี๋ยวไปตามจากน้องเบิร์ดนะครับครับผมตอนนี้นะครับยามขึ้นมาแล้วนะครับผมผลงานของเขานะครับผมได้จักโต
ได้ห้าตัวครับ
นับเลย ห้าโตนับโอ้เดี๋ยวเรามึงนะ โอ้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 นับบ่ได้ดอกออกบ่ได้ครับพี่น้อง
นับไปจับแล้วเนาะ
นี่ครับ ห้าตัวหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับโอ้ยตัวยังไงก็มีครับ เห็นไหมครับ ห้าตัวนะครับ
หนีก่อนมัน
นับได้ปะบ่ได้จีเนาะ
ไม่ดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนะครับมาหาคนนะครับได้หาตัวพอดีครับพี่น้องเอ้ยหมานหมานอยู่ครับพอได้อยู่ได้กินนะครับผม ได้ตั้นแม่ <laughs> ว่าได้ปนมาท่านว่า บนหนูนะครับ เอาเบิร์ดเตือนะครับผมเนี่ยหาตัวนะครับ ถือว่าหมานพอสมควรนะครับ ผมหาคนในหาตัวโดถูกคนละตัวพอดีนะครับ ผม บ่ได้แต่หนูปากแดง เนาะ หนูปากแดงบ่มีนะครับ <laughs> ได้แต่หนูหนูพุก
ฝากแดงก็ได้
นะ <laughs> ทางทีมก็ได้นะอยากได้อยุหนูปากแดงแต่บ่มีนะครับผมเอาเดี๋ยวมาตามรุ่นมือเสาต่อไปนะครับ ผมมื้อนี้ก็ อ่ายามซ้ำนี่นะครับ ตอนคืนนะครับเดี๋ยวมื้อเสาร์มาเล่ารุ่นกันอีกครับพี่น้อง ติดตามครับผม ครับผม ตอนนี้มาตอนเช้านะครับมายามตอนเช้านะครับ ทีมงานนะครับ ทีมงานหนูยานนะครับ ผมนี่ครับอ่าสร้างทีมน้องรุดน้องเบิร์ดนะครับน้องบี
แล้วหนูอยาก
อะไรน้องบีอะน้องบีนะครับผม
บ่ถือเลย
เขาเด็กบะเขาเด็กโตยามเช้านะครับ
สามครับ
ครับเอาโชว์โชว์นะโชว์นะ
เพีย
ครับนี่ได้สามตัวนะครับสรุปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ได้หาย้ำเสาได้สามรวมแล้วเป็นแปดตัวนะครับ ผมเป็นตะหนูเป็นตะหนูยานนี่ลีครับ ผม ได้แปดตัวนะครับ ผม
มันคือขั้นได้ตาย
คลิปนี้ นะครับ
ตายแล้วกูมาที่เหลียก
ก็ถือว่าหมานพ้นควรนะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้สำนี้นะครับ ผม สวัสดีครับสวัสดีครั
คร บัเดี๋ยวแรง
บ เดี๋ยวแล้ว